สวัสดีค่ะวันนี้นะคะ เราก็กลับมาพบกันกับพิมพ์อีกแล้วนะคะ เราก็จะ มาเยี่ยมดูบ้านนะคะ จะเป็นชาวต่างชาติชาวไทย ชาวญี่ปุ่นชาว อะไรก็ ทั่วโลกเลยนะคะแล้วเราจะ ไปดูบ้านกันนะ ว่าอยู่ทางไหนนะคะ แล้วเราไปกันเลยเนาะ ทุกคนคะอยู่ไกลมากเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะบินไปเลยนะคะ จะว่าไปเลยนะ โอ้บ้านหลังนี้ พิมพ์ว่าพิมพ์เคยมาแล้วนะ บ้านเดี๋ยวนี้เราเคยมาแล้วนะคะ แล้วเราไปดูข้างในบ้านกันเนาะ เคยมาแล้วก็คือไม่อยากมาอีกรอบ นะคะ ก็คือดีอยู่แต่ไม่ชอบ ไปหลังอื่นกันค่ะ คือแบบไม่มี UID นะคะทุกคน ไม่มี UID นะคะ คือเราจะต้องวาร์ป เพื่อไปหาบ้าน เจอแล้วเจอแล้วอ๋อมันเป็นไอ้นั่น มันเป็นโรงแรมนะคะทุกคนอันนี้เราก็เคยมาแล้วนะ คุ้นๆนะมันคุ้นๆบอกยังไงไม่ถูกเลย แต่ว่าเราไม่สร้างเก่งเหมือนเขาหรอก เขาสร้างเก่งกว่าเรา นะคะ แล้วเราไปหลังอื่นกันนะคะ คลิปนี้นะคะจะมี UID นะคะ ใต้ลิงก์คลิปนี้นะคะ อยู่ในใต้ความคิดเห็นนะคะ บ้านหลังนี้นะคะจะเป็นบ้านทรงไทยนะคะ นี่นะ ใครคิดว่าพิมพ์เป็นคนสร้างก็ได้แต่นะ ไม่ได้ว่าอะไร ใครคิดว่าคนอื่นสร้างก็แล้วแต่ไม่ได้ว่านะคะ แล้วก็จะปรับปรุงเรื่อยๆสำหรับคลิปนะ ถ้าคลิปนี้ถูกผิดยังไงก็ต้อง ขอโทษกันด้วยนะคะ ที่ข้างล่างก็ ไม่มีอะไรนะ ยังไม่ได้ทำอะไร นะแต่ห้องน้ำนี้นะคะ เราเอามาจากเรื่องบุพเพ หนังเรื่องนี้เราเอามาจากบุพเพสันนิวาสนะ ตรงนี้นะคะจะเป็นกระบอก 4 อันนะ สี่ด้าม อันนี้เราก็จะทำแบบที่ขี้เยี่ยวเหมือนกัน นี่แล้วก็นั่งเอากระโปรงหุ้มนะคะ กระโปรงปิดแต่ก็เด็ดออกมาปิดทั่วๆ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปดูข้างบนบ้านกันนะคะ บ้านทั้งหมดนะ ก็จะมี3บ้านเนาะ3หลังนะคะ หลังนี้มันเป็นพิเศษ สำหรับเวลาคนที่ขอมาเยอะมาก ถ้าคลิปนี้ถูกหรือผิดยังไงก็ต้องขอโทษกันด้วยนะคะ อย่าว่ากันนะ เพิ่งหัดตาม ว่างั้น นี่ห้องของเราเองนะ มีกระเป๋า คือแบบว่า อ่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นที่นอนของพวกบ่าวไพร่นะคะ พวกสถุน อันนี้ก็จะเป็นกลางมุ้งนะคะ ส่วนที่เห็นอยู่เนี่ยนะคะ ก็จะเป็น พัดลมนั่นเอง จะเป็นพัดลมที่ห้างเก่ามากๆนะคะ อันนี้จะเป็นพัดลมที่เราสร้างอยู่ในบ้านของเรา นะคะ ใครชอบพัดลมทรงนี้ยี่ห้อนี้ยังไงก็ต้อง ใต้ลิงก์คลิปนะคะ ส่วนคลิปนี้นะคะ เราก็ขอจบตัว ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ